สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายที่น่าฮักสู่ผู้สุคนจะบ่ว่าทางไทยเฮาฝั่งลาวหรือว่าฝั่งทางต่างประเทศสุขุสุคนหวังว่าคงจะสบายดีกันเนาะจ้ะเนาะวันนี้มาพบกับสาวไตแล้วจ้ะสาวไตพามากินนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะปลาหมึกไอ้กล้วยยักษ์จ้ะปลาหมึกกล้วยยักษ์กับตำบักแตงราดตำบักแตงนัวๆปลาแดกต้มเองจ้ะพี่น้องแซ่บอีหลีได้ดังใจคัก เดี๋ยวบอกสูตร เดี๋ยวคลิปหน้าสาวไตมาบอกสูตรอันต้มปลาแดก แซ่บอีหลีสูตรนี้ กินยากอยู่เนาะคันสิเอาเป็นปลาหมึกเป็นตัว กัดแบบนี้เลยก็ได้ ขอตัดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หนวดมันจ้ะพี่น้อง หนวดมัน ขนมจีนพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ ขนมจีนแก้เผ็ด ส่วนลงเลยจ้ะขาวนุ่ม ขนมจีนมากก็ซอยขนมจีนก่อนนะจ๊ะเนาะ ขอซอยขนมจีนก่อน นัวครับ พี่น้องจ้ะ พามากินบรรยากาศใหม่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านอันพัก
Are you trying to get a refund?
มาเที่ยวจ้ะเที่ยว10 มื้อ บ้านพักอันเศร้าเอาดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ติดแม่น้ำพร้อมได้บรรยากาศงามงามเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งแป๊บหนึ่ง บรรยากาศดีไปจ้ะพี่น้องจ้ะผักอันมื้อนี้เขาก็สิมีผักกระถินจ้ะพี่น้องจ้ะได้ อยู่ข้างหัวร้านอาหาร <laughs> ไปร้านอาหารไปกินร้านอาหารบางสวยเนี่ยเห็นกระถินเขาไล่ก็เลยเด็ดมา เขาบ่ห่วงหรอกจ้ะเพราะว่า ปลูกเต็มอยู่ ตายแล้ว <laughs> ฝรั่งเขาบ่กิน เอาเห็น อันฟ้าๆเนาะจ้ะเนาะหอมปลอมหอมมัน ผักชีลาว แล้วก็สะระแหน่จ้ะพี่น้อง ฮ้อน เสียงอันบ้านฝั่งพู้นเขาเล่น เด็กน้อยเขาเล่นกัน ปลาแดกนัวแฮงจ้ะพี่น้องจ้า โทษจ้ะพี่น้องจ้า เมื่อกี้อันไปเบิ่งคิมมี่ คิมมี่ตื่นแล้ว พ่อเพิ่นมาเอาแล้วจ้ะ ชอบเลย สุดยอดจ้ะพี่น้องจ๋า สามีกับอันพี่ชายเพิ่นมื้อแลงเพิ่นสิเฮ็ดบาร์บีคิวกินจ้ะ ตอนนี้ก็มืดแล้วจ้ะ 5 โมงกว่า 6 โมงละ กรอบแซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะ บักนาว นัวอีหลีจ้ะ บักนาว เด็กน้อยเล่นกันจำนวนขนาด <laughs> อากาศคือบ้านเฮาเลยแม่จับน้องฮ้อน ค่ำแล้วก็ฮ้อน ขี่รถประมาณ 12 ชั่วโมง จากหม่องที่สไตอยู่ พักกลางทางคืนหนึ่ง <laughs> สัวสิมาฮ้อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ แถวนี้ปลูกบักฮุ่งปลูกบักม่วงหลายหลาย กระถินมันน่ะเต็ม น้ำขางทางแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ คือบ้านเฮาเลย คืออยู่บ้านนอกบ้านเฮา เริ่มมืดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สิได้ไปแล้ว มืดเขามืดเขาเลยไหม เบิดแล้วล่ะ เหลือหนวดนึง โอ้แซ่บค่ะ คันมีเวลามื้ออื่นก็สิมาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอยู่แต่ว่า มื้ออื่นพากันไปตกปลาจ้ะพี่น้อง คันบ่ว่างบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดเนาะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้าเสียลาพี่แล้วน้องไปแล้วจ้ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย